วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม mir four ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น สี่พันหนึ่งร้อย โกนะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม สามพัน บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลยครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ทำความรู้จักนะครับการหา เม็ดยาพลังชีนะครับซึ่ง เม็ดยาพลังชีนะครับพอเราเวลขึ้นสูงนะครับมันก็จะทำการหาเม็ดฟ้านี่ค่อนข้างยากนะครับต้องรวมเม็ดเขียวนะครับในการสร้างนะครับ เราถึงจะได้ เม็ดฟ้านะครับขึ้นมาหนึ่งขั้นนะเม็ดขั้นฟ้านะครับเข้ามาหนึ่งขั้นนะ สมมติว่าเราก็หาเม็ดเขียวนะครับยี่สิบเม็ดเขียวนะครับจะเท่ากับ ขั้นฟ้าหนึ่งเม็ดนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแต่ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดว่าเราจะหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับที่จะสามารถ drop ให้เราและก็ง่ายนะครับในการอัปเกรดพลังชีนะครับ เริ่มแรกนะครับเราไปที่ สีนะครับผมสำหรับสีนะครับก็จะมีแบ่งออกเป็นสีสีนะครับทอง ดำนะครับแล้วก็เขียวแล้วก็ฟ้านะครับฉะนั้นนะครับเรามาพูดถึงว่าเราจะหาแต่ละเม็ดสีนะครับได้จากที่ไหนนะสำหรับสีทองนะครับ อ่าสีทองเราพูดถึงขั้น เขียวขั้นฟ้านะครับผมโอเค เริ่มแรกนะครับเรามาดูที่หุบเขานะครับของเมืองมีชอนนะครับหุบเขาวงกตนะครับ หุบเขาวงกต ทั้งสองหุบเขาวงกตนะครับก็จะมีหุบเขาวงกตบีชอนแล้วก็ หุบเขาวงกต ปีศาจกระทิงนะครับตรงนี้จะ drop ยาเม็ดนะครับสีดำนะครับขั้น เขียวนะครับจะ drop ขั้นเขียวนะเนี่ยเพื่อนๆสามารถสังเกตได้ตรงนี้นะครับ ทั้งทั้งสี่ชั้นเลยนะครับผมมันจะ drop นะไม่ว่าจะเป็นทั้งเปิดกล่อง หรือว่านะครับฟาร์มมอนนะครับปล่อยบอทฟาร์มนะเร่งเบลนะครับก็จะ drop ทุก map นะครับที่เป็นคำว่าเขาวงกตนะครับผมสำหรับสีดำนะเรามาพูดถึงสีทองนะครับสีทองเนี่ยเราพูดถึงอสรพิษดีกว่านะครับถึงจะจับต้องได้กันง่ายๆนะครับผม ก็ สีทองนะครับขั้นเขียวกับขั้นฟ้าเราสามารถ drop มันได้นะครับจาก map นอกนะครับผมไม่ใช่ map ที่เป็นเขาวงกตนะครับถ้าเป็นเขาวงกตก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับเราเข้าไปตรงเขาวงกตดูก่อนก็แล้วกันนะครับซึ่งเขาวงกตในอสรพิษก็จะมีสองเขาวงกตนะครับก็จะมีเขาวงกตของเขาอสรพิษแล้วก็เขาวงกตเหมืองร้างนะครับซึ่งทั้งสองแบบนี้มันจะ drop สีดำนะครับขั้น อ่าตรงเขาวงกตเมืองร้างนะมัน drop สีดำขั้นแดงด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีขั้นฟ้าด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะแล้วก็ เขาวงกตหุบเขาสารพิษก็จะ drop เป็นสีฟ้าไอ้ขั้นฟ้าสีดำนะครับผมในแต่ละชั้นนะ เวลาเราฟาร์มบอทปล่อยมอนนะครับใน landmark ก็เหมือนกันนะครับจะ drop นะ เราพูดถึงสีทองนะครับผมอ่ะสีทองก็คือ map นอกนะครับอย่างเช่นหุบเขามรณะนะครับผมหุบเขามรณะทั้งส่วนล่างแล้วก็ส่วนบนเนี่ยเวลาเราปล่อย บอทนะครับ ฟาร์มเวลนะครับตอนนอนเนี่ยเราตื่นเช้ามาเราก็จะเห็นเม็ดสีทองนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะทั้งสีฟ้าแล้วก็สีเขียวที่มัน drop นะครับแล้วก็เหมืองร้างด้วยเหมือนกันนะครับทั้งหนึ่ง สอง สามนะ drop เหมือนกันหมดเลยนะครับทุ่งหญ้าสรพิษก็ drop นะครับผมทุ่งหญ้าสรพิษส่วนใหญ่จะ drop เป็นเขาเสี้ยวนะครับเออเขาเสี้ยวฟ้านะ จะค่อนข้างเยอะนะครับผม สำหรับหุบเขาสรพิษธรรมดาก็ drop เป็นสีทองนะครับจะ drop คัมภีร์ด้วยนะคัมภีร์สีเขียวนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะตรงนี้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสีเขียวแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะ เราผ่านไปแล้วสองสีนะครับสำหรับสีเขียวนะก็จะมีอยู่สองทางเลือกนะครับที่เราจะหานะครับทางเลือกแรกนะครับเราสามารถหาได้จากจัตุรัสนั่นเองนะครับจัตุรัสก็คือเราเข้าไปที่หา เอ็น พี ซี นะครับแล้วก็ทำการแลกนะครับทำการแลกได้นะแลกว่าเราจะเอาสีอะไรนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ร้านห้วงเวลานะครับเราก็จะเอาแต้มนะครับแต้มเงินที่เราจะทำการฟาร์มเปิดกล่องในจัตุรัสเนี่ย นะครับรวมมาแล้วเราก็มาซื้อกล่องละ สามพัน นะครับมันจะได้ ห้า ลูกนะครับเออมันจะได้กล่องละห้าลูกนะครับใช้ สามพัน เหรียญทองนะครับในการซื้อเม็ดสีเขียวนั่นเองนะโอเคอีก ประเด็นหนึ่งนะครับสีเขียวหาได้จากการลง raid นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น raid บอสนะครับแล้วก็ raid นะครับ raid ธรรมดานะมันก็จะ drop สีเขียวนะครับถ้าเราเลเวลสูงๆเราไหวนะครับอ่าเรามาที่ขั้นต่ำซากโบราณมารเลยนะครับซากโบราณของมารนะมันจะ drop เป็นสีเขียวขั้นฟ้าให้เรานะครับ ตั้งแต่นี้นะครับลงมาเลยนะมันจะ drop เป็นสีเขียวขั้นฟ้านะครับผม ถ้าใครเลเวลสูงๆอย่าไปฟาร์มเขาวงกตนะครับอย่าไปเข้าเขาวงกตหรือคุกใต้ดินนะมันจะ drop เป็นสีเขียวขั้นเขียวนะครับมันจะไม่คุ้มนะให้เราไล่มาตรงนี้เลยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับสีเขียวนะครับอีกส่วนหนึ่งของสีเขียวก็คือรับแร่นั่นเองนะครับรับแร่เราสามารถไปแลกกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในเมืองนะครับโดยใช้หินนะครับหินที่เราจะทำการฟาร์มนะครับมา ตีมอนนะครับเปิดกล่องขุดแร่นะครับที่มัน drop พวกนี้นะเอาไปแลกเป็นยาได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นสี ฟ้านะครับ สีฟ้าเนี่ยเพื่อนๆจะปรากฏเห็นว่ามันหาได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สีฟ้ามัน drop จากไหนครับ drop จากจัตุรัสทุกชั้นเลยนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไล่ลงมาตามที่เพื่อนๆไหวนะครับ ดูนะ สีฟ้าเนี่ยจะ drop เยอะมากนะครับ จะไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ไหนนะ เพราะว่าเราฟาร์มมอนนะครับ ฟาร์มเวลในห้องจัตุรัส ฟาร์มเงินในห้องจัตุรัสมัน drop อยู่แล้วครับผม พวกเม็ดฟ้านะครับ ขั้นฟ้านะ ขั้นฟ้าขึ้นไปก็คือชั้นสองนะครับ ชั้นสองจะ drop สีฟ้าแล้วนะครับ ชั้นหนึ่งจะ drop สีฟ้าขั้นเขียวนะครับ ขั้นฟ้าเนี่ย ไล่มาตั้งแต่ชั้นสองเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล่อง หรือทุกห้องนะ มัน drop อยู่แล้วนะครับสำหรับฟ้านะครับผม โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่กำลังหาเม็ดยาพลังชี่นะครับ เพื่อที่จะไปอัปเกรดทำพิชิตกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณนะครับ